สวัสดีครับกลับมากับผมอีกแล้วนะครับดอฟฟี่นะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Amnesia The Dark Descent นะครับกับ Custom Story Abduction นะครับ ก็เรามาต่อกันเลยดีกว่านะฮะตอนนี้อยู่ในห้องอะไรก็ไม่รู้ฮะตอนก่อนตอน เรื่องที่เราจะมาอ่านโน้ตนะฮะ45ครับโอ้โหเยี่ยมมากครับ ถือว่าเยี่ยมมากนะฮะ โอเคห้องนี้มี Tinder Box นะ ไม่มีอะไรฮะ ดูซิห้องนี้จะมีอะไรน่ากลัวอีกไหม ไม่มีครับนอกจากขวดน้ำนะฮะโอ้ตรงนี้มีลาดานัมนะฮะ เยี่ยมมากฮะออกไปข้างนอกดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้ฮะ โอ้โหโว้โว้ใจเย็นใจเย็นฮะใจเย็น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  โอ้ขวดน้ำมาวางไว้ดีแล้วกันฮะ โอเคฮะเราหาที่หลบกันดีกว่าฮะ ตรงนี้ฮะ หวังว่าคงไม่มีอะไรมาหากูนะ ไม่มีอะไรน่ากลัวโอเคตัวสวยน่าจะไปแล้วล่ะฮะ ค่อยไป ฮัลโหลตัวสวย มาอยู่ข้างนอกประตูนี่เอง มึงเคาะประตูไม่เป็นละตัวสวย no ไปให้พ้น หลบฮะหลบหลบหลบตัวสวยจะมองหน้าเราฮะ อย่าให้ตัวสวยนะเห็นเราฮะ โอ้ยมาแล้วตัวสวยมาแล้ว เปิดไฟก่อนเปิดไฟให้เปิดไฟเปิดไฟ เยี่ยมมากฮะ ตัวสวยไม่เห็นเรานะฮะ ค่อยตามไปจูบก้นนะ ตัวสวยจ๋า เอาตัวมาจูบไปเร็ว เขาล้อเล่น <laughs> เรารอดแล้วฮะ เราจะไปทางไหนดี โอ้ อันตรายมากฮะเล่นกับตัวสวยนะเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับ โอเคตัวสวยไปแล้วฮะค่อยๆย่องไปฮะ ลาก่อนตัวสวย เราเจอกันเด้อ โอเคเรารอดแล้วฮะ ผ่านไปอย่างง่ายดายฮะ ตรงนี้มีอะไรให้เราหรือเปล่าไม่น่าจะมีอ่ะ โอเคตรงนี้มีกุญแจฮะ East Wing Key ครับเราได้ East Wing Key มาแล้วนะครับผม เราก็จะออกไปข้างนอกฮะ ไปทางนี้ฮะ โอ้ไม่มีเขาเรียกว่า handle นะ visible handle หรือสักอย่างนะครับโอเคเราจะ โอ้ ไม่มีอะไรนะห้องนี้เราก็ไปมาแล้วนะไม่มีอะไรน่าสนใจนะเราก็จะกลับขึ้นไปเพราะว่าเราได้ East Wing Key มานะมันจะออกมันจะหาทางไปต่อไม่ได้นะ โอเคเราไปทางนี้ต่อเลยแล้วกันกลับไปที่ Atrium ฮะ โอ้เราขาดแก้วกระจกแก้วอีกเยอะเลยนะครับ เราขาดประมาณ3ชิ้นฮะ เราออกมาแล้วครับผมเราจะไปที่ East Wing นะฮะ โอเคเลยนะครับผม เปิดตัวไป เคลียร์ฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ โอเคตรงนี้เป็นทางไปไหนผมก็จำไม่ได้นะตอนนี้คืออะไร dining ไป dining hall ก่อนแล้วกันนะครับผม <laughs> เรามาดูดีกว่า ว่าจะมีอะไรน่ากลัว นี่ก็เป็นห้องธรรมดาทั่วไปนะฮะไม่มีอะไรน่ากลัวนะฮะโอเค เรามาดูว่าตรงนี้มีอะไรไม่มีอะไรนะ โอเคเลย วันนี้เป็นทางไปต่อฮะ storage ฮะ stock นั่นเองนะครับ รูปภาพนี้ก็ไม่มีอะไรน่าสนใจนะเดี๋ยวมาดูที่โต๊ะอาหารกันดีกว่าแล้วใครสอนให้มึงเสิร์ฟจานทิ้งไว้เนี่ย โอ้ น่าสนใจมากนะ โอเค ไม่มีอะไรน่าสนใจเลยนะ เราก็ไปห้องทางนู้นดีกว่านะ ไป storage ดีกว่า ห้องเก็บของอ่ะ มันจะมีอะไรน่ากลัวหรือเปล่า โอเคเรามาแล้ว มีคนเข้า Killing Floor ครับโอ้ผมก็ลืมไปนะ ช่วงนี้ Killing Floor ครับเครื่องกระตุกนะต้องออฟไลน์นะ โอเคทางซ้ายก่อนแล้วกันนะ ฮัลโหล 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 anyone in here มีใครอยู่ข้างในเปล่าครับ ไม่มีฮะนี่เป็นห้องเก็บของธรรมดาทั่วไปฮะ เปิดตู้เสื้อผ้ามาก็ไม่มีอะไรสักอย่าง เยี่ยมไปเลยฮะเราของนี้ไหมครับ ถังน้ำ ถังน้ำ อิฐมวลเบา โอ้ตรงนี้มีเชิงเทียน ตรงนี้มีไม้โอ้มันห้องเก็บของดีๆนี่แหละครับก็ห้องเก็บของจริงๆนั่นแหละ เป๊ะโอเคเราไปต่อดีกว่า โอเคเรามาเปิดประตูตรงนี้ ซ้ายก่อนเนี่ยก่อนที่ไปนะโอ้โหเสาไม้อะ เสาตัวน้ำมันนะ เปิดประตู broken lock เหรอโอเคอันนี้งัดได้ คอบาพังแล้วทำไงดี ตัวนี้กุญแจ Storage key อ๋อมี store key อีกเหรอ ห้องเก็บของยังมีห้องเก็บของอีกทีนึงเหรอเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย <laughs> โอเคฮะ without key ชัวร์ตรงนี้ชัวร์ yes hello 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 โอ้ตรงนี้มีพลั่วเยอะมาก มีเก้าอี้ฮะ ตรงนี้ก็มี กระดานไม้ฮะ โอเคฮะไปทางนี้โอ้เลือด มันคือเลือดฮะโอเคประตูนี้เปิดได้ฮะ ไปแล้ว ตูสวยอย่าทำอะไรเขาเขากลัวแล้วถอยไปอย่าเข้ามาใกล้เขานะอย่านะอย่านะอย่านะตูสวย กูดำดินก่อนดำดินดำดินดำดิน นี่ผมรอพี่ดันดินนะ นานๆนะ sanity กูลด โอเคเราไปหาที่ที่มีแสงสว่างยืนรอเลยฮะให้ท่าตูสวยฮะผมจะปิดประตูเป็นการ นี่กว่าเป็นการ save sanity ไว้ฮะยืนดูตรงนี้นะฮะ เขาอยู่ ในที่โล่งแจ้งนะฮะ ที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด เข้าใจไหมผู้ชม <laughs> โอเคเรามาดูกันดีกว่าว่าตูสวยจะมาหาเราไหม ผมก็อยากจูบตูดมันเหมือนกัน ฮัลโหลตูสวยเจ้าฮัลโหล ตูสวยจะทำอะไรก็ จะทำเสียงดังสิเฮีย โอเคฮะ ยังไม่ไป มันมาแล้ว มาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้วมันไปแล้ว กูไม่น่าพูดเลย มันไป มันหาเราไม่เจอ หันหลังก่อนหันหลังก่อนหันหลังก่อน เปิดไฟเปิดไฟเปิดไฟ โอ้เสียงนี้มัน โอเคฮะตูสวยไม่เห็นเราฮะ หลบไปที่มืดไว้ฮะ มันไม่เห็นเราจะไม่เห็นเราฮะ อ๋อ โอเคโอเคโอเคดำดินดินดำช่วยเราได้ โอเคไปตามมันไปฮะ ค่อยย่องย่องตามไปฮะมันไม่รู้หรอกว่าเราตามมันไปนะ โอ้ย โอเคโอเค เยี่ยมมากฮะโล่งโจ้งไม่มีอะไรน่ากลัวฮะ สวยฮะ ไม่รู้ตัวสวยไปทางไหนนะแต่เราจะไปทางนี้ครับ เคลียร์ฮะตรงนี้ห้องนี้เคลียร์มากฮะ โอ้ตรงนี้ ไม่มีอะไรนะไม่มีอะไรน่ากลัวนะ ตูดสวยน่าจะไปแล้วหล่ะนะครับเสียงเพลงเริ่มหายไปนะตอนนี้เสียงเพลงหายหมดแล้วครับเสียงตูดสวยไปแล้วนะครับ โอ้หมูตายหมดเลย ทุกถั่ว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  เอ้านี่มันฮ่าฮ่าฮ่า โอ้ สวัสดีดอฟฟี่เป็นไงบ้างล่ะอ๋อ ก็สบายดีอ๋องั้นเหรอ อ๋อไม่ได้เจอกันตั้งนานคิดถึงกันบ้างไหมล่ะจ๊ะ ก็คิดถึงอยู่คุณหมู อ๋อเหรอโอเคไม่ต้องว่าอะไรมากความตรงนั้นมีวาวอ๋อวาวหายไปไหนแล้วล่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันอ๋ออยู่นั่นไง แต่ก่อนที่จะไปอ่ะ พาเราไปลนไฟหน่อยได้ไหมเราอยากเป็นหมูย่างอ๋อได้เลยได้เลยโอเคโอเค เอาไป ขอบคุณมากดอฟฟี่ เอาเพื่อนเรามาด้วย โอเคขอบคุณมากดอฟฟี่ เอาอีกตัวหนึ่งแล้วกันโอ้ เป็นการสูบไฟที่มีความสุขที่สุดโอ้เข้าข้างหลังเลยโอ้ยารานาอิกาโอ้ โอ้เยี่ยมมากเลยดอฟฟี่ขอบคุณมากที่พาเรามาสู่จุดสูงสุดของชีวิต ไม่เป็นไรไว้เจอกันเราวางอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ไปก่อนนะหมูไปเลยดอฟฟี่แล้วเจอกัน <laughs> โอเคเราไปต่อแล้วครับ ทางนี้ โอ้นี่ไงเอาสวิตช์ไว้ตรงนี้ฮะแล้วก็ประตูจะเปิดได้ วู้ฮู้ ที่นี่มีอะไรตรงนี้มี โน โอ้โอเค <laughs> เดี๋ยวตรงนี้มีขนมปังเน่าครับ มีกันไกลกันไก่ โอ้นี่ไงมี tinder box ให้ฮะนี่คือสิ่งของไว้ผ่านด่านนะ tinder box กดเอาไม่ได้ฮะ เกี่ยวตัวฮะ เกี่ยวตัวผ่านกล่องได้ฮะสุดยอดมากเกมนี้ โอเคเราเติมน้ำมันหมดแล้ว โอเคแล้วเราจะเอาอะไรอ่ะเราจะหาอะไรไปเรามาที่นี่เพื่ออะไรเรามาที่เพื่อ tinder box เราต้องมีทางไปต่อสิโอ้นี่ไงเจอแล้ว อู้ wooden bucket wooden bucket โอเคเราก็จะสับสวิตช์เพื่อออกไปฮะ โอเคครับเยี่ยมไปเลยฮะ